ใหม่ล่าสุดกับ Premium เอ วี อาร์ Onkyo นี่เลย ที เอ็กซ์ อาร์ แซด เจ็ดสิบ มาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล แหล่งรวมขุมพลังมาไว้ในตัวเดียว ไม่ว่าจะดูหนัง ฟังเพลง หรือเล่นเกม ก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ รองรับการถอดรหัสเสียงชั้นนำระดับโลก ระบบ สิบเอ็ดจุดสอง Channel กำลังขับ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ต่อ Channel ที่ แปด โอห์ม อี เอส เอส Sabre ดี เอ ซี ถอดรหัสเสียงความละเอียดสูง เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง รองรับภาพระดับ แปด เค แบ่งปันความสุขสูงสุด สาม โซน ฟรี Dirac Live และรองรับ Dirac Live Based Control ควบคุมการใช้งานเพียงปลายนิ้วมือ โดยแอป Onkyo Control รองรับการสตรีมเสียงผ่านแอปมากมาย รองรับการใช้งานผ่านเสียง Roon Ready สตรีมเสียงคุณภาพสูง เทคโนโลยีสุดล้ำ ศูนย์รวมความบันเทิงภายในบ้าน ไปกับ Premium เอ วี อาร์ Onkyo ที เอ็กซ์ อาร์ แซด เจ็ดสิบ